รามยอนรสไก่เผ็ดเกาหลี
อันยองกิมจิบิบิมบับค่ะทุกคนวันนี้บอสเอามาม่าเกาหลีมาให้ แต่ลูกน้องอย่างเราจะกินมาม่าธรรมดาก็ไม่ได้ปะเพราะวันนี้เราก็จัดท็อปปิ้งมาแบบจุกๆ เริ่มแรกทุกคนก็ลวกเส้นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ หลังจากเส้นสุกแล้วก็เทน้ำออกนิดนึง ให้น้ำมันขลุกขลิก แล้วก็เติมเครื่องปรุงที่เขาให้มาได้เลย ในหนึ่งซองก็จะมีน้ำมันผงปรุงรสผักอบแห้งแต่ในคลิปเราทำสองห่อนะทุกคนเทเครื่องปรุงครบก็โคเลโคเลได้เลย ไม่รอช้าเรามาวางท็อปปิ้งที่เราเตรียมไว้กันไส้กรอกกับมาม่าเกาหลีอะขาดกันไม่ได้เต้าหู้ชีสอะก็อย่าพลาด แต่ทีเด็ดของเราเลยวันนี้คือมีไก่ด้วยนะทุกคน แต่แค่ไก่ก็ไม่พอปะไข่ต้มก็ต้องมา ชีสสองแผ่นจุกๆ ไข่กุ้งไปอีกเบิ่มสาหร่ายโรยหน้าก็ขาดไม่ได้มื้อนี้อร่อยมากไม่เชื่อดู
โอ้น่ากินมากไหนลองชิมนิดหน่อยก่อน หืม หืม
แล้ว
หืม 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 หืม
ได้หมด
บอสเลี้ยงหน่อยดิ